พร้อมยังพร้อมหรือยัง
พร้อมยังพร้อมยัง
ท่านใดต้องการที่จะฝังลูกนิมิต
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง KOD พร้อมหรือยัง KOD พร้อมหรือยัง
ไม่ใช่เพลงเรา ไม่ใช่เพลงเราเนาะ บอสเสียงก็น่ากลัวเลย
แพ้ไม่พร้อมพวกกูพร้อมชนะลั่นเลยดีกว่า
อยู่ได้ในร่มไม้เรา ออกมาทำ
แล้ว
ที
แล้ววันนี้กูป่ามา
มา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 รับเลยรับเลย
ไหวบ้า
จอนคุยอะไรคุยอะไรสัตว์
ดูกูดิ
ว่าอะไรซูเปอร์เลย
ตอนนี้ใจเย็นไหมอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGB Studio นะครับ ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปชม story สนุกสนุกแล้วกัน จะบอกว่าเป็น story กระชับมิตรก็ว่าได้เนาะเป็น story ระหว่าง Diamond Head กับ KOD นะครับ เมื่อวานถ้าใครติดตามชมเนาะสำหรับแฟนๆ Diamond Head รวมถึง KOD ด้วยในเมือง Last City แล้วผมเป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับ ซึ่งเมื่อวานผมก็ดูเนาะจริงๆเนี่ยใน Last City ผมไม่ค่อยได้เข้าไปชม story สักเท่าไหร่ แต่รู้มาคร่าวๆว่า Last City เนี่ยเป็นเมืองที่เล่น community ที่สนุกมากเนาะแล้วก็เมื่อวานแมตช์ระหว่าง Diamond Head กับ KOD เป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าสนุกนะครับ แล้วก็ได้เห็นแบบรูปแบบการเล่นในเมือง Last City เนาะอย่างการเล่นที่แบบว่า fight อยู่นะครับ แล้วหมอสามารถที่จะชุบศพขึ้นมาเล่นได้เลย คือเป็นอะไรที่โอ้โห fight กันโคตรนาน เมื่อวานผมดู fight กว่าจะจบแต่ละ fight นี่คือ กินเวลาไปเกือบ ไม่ต่ำกว่า ห้า นาทีนะ ประมาณ ห้า นาทีได้เกือบ ห้า นาทีอะคือมันค่อนข้างที่จะปิดกันยากด้วยนะครับ ซึ่งสังเกตดีๆเนี่ยกว่าจะปิดได้แต่ละตัวเนี่ยถือว่ายากนะครับ แล้วก็การที่จะตีแล้วแบบคลิอย่างเงี้ยถือว่ายากยิ่งเล่นไม้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า กว่าจะคลิเข้าหัวได้เนี่ยคือยากมากๆนะครับ โอเคสำหรับแมตช์เมื่อวานเป็นยังไงจากที่ผมดูก็ KOD ถือว่าเล่นได้ดีนะ วง fight เขาทำได้ดีเลยนะครับ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมี skill play ที่ดีนะครับ แต่ว่าพอมาเล่นแบบ story ที่เจอกับ Diamond Head อ่ะโอเค Diamond Head ถามว่า fight ใช้ได้ไหม fight ก็โอเค แต่ไม่ได้ถือว่าเก่งมากมายขนาดนั้นนะครับ แล้วพอไปเจอสคริปต์ใน Last City เนี่ยอาจจะทำให้ Diamond Head เนี่ย เล่นแปลกๆไปบ้างนะครับ แต่ว่ารูปแบบการเล่น fight นอกเนี่ย Diamond Head ก็เป็นจุดเด่นอยู่ละนะครับ การรวมกรุ๊ปการดักจุดการไล่หาตัวหลุดอะไรเงี้ยทำได้ดี ซึ่งเห็นได้ชัดว่า KOD เนี่ยพอมาเจอวิธีการเล่นที่รวดเร็วของ Diamond Head เนี่ยก็เป๋เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้พอเวลาที่มันบีบเข้ามาเนี่ย มีจำกัดเนาะอุ้มก็ไม่น่าจะทันละเขาก็เลยเล่นกันแบบ fight ชนกันตรงๆนะครับ ซึ่ง fight ชนกันตรงๆเนี่ยถือว่าโหยิ่งนานยิ่งมัน นะครับยิ่งที่ว่ามันปิดกันยากอะ่ะเออถือว่า เกือบเหมือนกันนะ Diamond Head คือไม่ใช่ว่าจะ กิน KOD ง่ายๆอ่ะคือก็เขาเก่ง KOD ผมยอมรับว่า fight fight ใช้ได้เลย มีการกักศพมีการทะลุย้ายบ้านอะไรรูปแบบการเล่นแบบเนี้ยซึ่งก็ทำได้ดีนะครับ ส่วน Diamond Head เนี่ยก็พยายามจะเล่น fight ที่แบบกระจาย fight อ่ะพยายามที่จะกักศพ กระจายศพนะครับ ซึ่ง การกักศพหลังบ้านอะไรเงี้ยเขาก็เล่นไม่ค่อยได้เนาะในเนี้ยเพราะว่ามันสามารถที่จะทะลุมา refight ได้ตลอดนะครับ แล้วก็แมตช์ที่เขาชนกันตรงๆเนี่ยคือไม่ให้ใช้ปืนด้วยนะครับ มีดไม้อะไรใช้ได้หมด แต่ว่าปืนใช้ไม่ได้นะครับ ก็สรุปแล้วก็เป็น Diamond Head แบบฝืดๆเลยนะ ถ้าใครดูเมื่อวาน คือเกือบเหมือนกันอะ Diamond Head ไม่ใช่ว่าจะมาตบ KOD ง่ายๆอะจากที่ที่ผมดูนะ Diamond Head เกือบเลยนะครับ เกือบโดนนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เอาชนะ KOD ไปได้นะครับ แบบฝืดเลยฝืดขึ้นคอเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปชม fight ตรงนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
มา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 รับเลยรับเลย
ไหวป่ะ
จอมคุยอะไรคุยอะไรสัตว์
โดนกูดิ
ว่าอะไรซูเปอร์อะไร
ตาย ตรงนี้ใจเย็นไหมอ่ะ
ส่งมันมาด้วย
หลังบ้านได้เพื่อนทำศพให้อยู่ทำศพให้อยู่พี่เล็กก่อนเลย
เพื่อนหน่อย
ตายดิ
ตาย ชูเพื่อนกูชูเพื่อนกูชูเพื่อนเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
เอ้ยเอ้ยผมว่าไฟเกินนะ
เอามาดิ กูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบเพื่อนแล้วกูชุบ
แล้วปล่อยยุบแล้วปล่อย
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
กันหน่อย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  ไปเฝ้าศพหลังบ้านเนี่ยพี่หน่อย ยิว
เอาดิเอาดิตัวนี้มึงปิดตัวชุบดิ
เฝ้าศพหลังบ้านที่ยิว
มานี่คุย
ถึงไม่ถึงไม่ถึง
บอลตายนะพี่บอลพี่บอลพี่บอลแข่งเค้กนะแข่งเค้กนะบอล
มึงไปชุบศพอ่ะมึงต้องรีบกลับไปแล้วเดี๋ยวไม่ต้องกลับไปแล้ว ใครเอามังกรที่อะไรมาเล่นอะไร กี่วิวะเนี่ย กลับไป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 มา ง่ายวะไม่ ไหวอยู่อ่ะ ไปมันไอ้นี่ไง ทุบสวนกลับมาได้ เค โอ ดีเขาเฝ้าศพไม่ได้ อย่างเงี้ยผมว่าเล่นมีดอะอีโมเป็นสิบเลยให้ผมเล่นมีดให้ดูปะอ่านเกมออกเลยอย่างเงี้ยมันทีมเรามันขาดแบบคนแบบพวกแบบตัวที่จี๊ดอะตัวปิดตัวชุบแบบบ้าๆอะไรอย่างเงี้ยมันขาดขาดคนนั้นไปมีดมีดผมไม่ชัวร์เหมือนไม้นะแต่ถามว่าปิดตัวชุบได้ไหมปิดได้มา
ขยับดันนะ
ต้องเร็วต้องเร็วมาดิมาดิเฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ย
ดันไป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 
ตรงมาเลยไปตรงมาเลยไปตรงมาเลย
ซิกเลยซิกไป
อุ้ยเป็นอะไรวะเนี่ยไม้มึงไงไอ้เหี้ยลั่นแต่กับฝั่งตัวเองไอ้เหี้ยไม้มึงเป็นอะไรลั่นแต่ฝั่งตัวเองกูเห็นตีเขาไม่ตายเลยเหี้ย
ลำอยู่นะชุบลำอยู่นะ
โอ้ ปั๊บปั๊บเอาไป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 โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไม้แม่งเบี่ยงมาพอดีกูล่วงเลย
เพื่อนหน่อยตรงรั้วเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนเยอะจัดเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนเยอะมากเพื่อนโดนเยอะมากเอาเพื่อนหน่อย
ไม่เยอะพี่ซูใจเย็นค่อยๆเล่นพี่ซูเป็นไรนี่
ถอยดิอย่าลุมดิมึงลุมอะไรสามตัวมึงบ้าปะเนี่ย
โดนแล้วก็หลังเพื่อน
มึงดูให้มันเข้าไฮไลท์เหรอ
พร้อมนะ
พี่จะรู้กันหน่อยค่ะเอาเพื่อนค่ะ
โอ้ยไม่ทันเขาวิบวิบวับวับไปแล้ว
แพงพากระโดดกระแพง
เตะตบเตะตบน้อง
พากระโดดกระแพง
เอาแครอทมากักด้วยดิ
แครอทเฮียอะไรมึงเห็นไหมล่ะกระต่ายแม่งรอกินหน้าข้อกับมึงเห็นไหมเนี่ย
ป่วยอะไรเหี้ยแกงแครอทไอ้สัตว์
ผมนี่
ฮัลโหลช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ถึงไม่ตายเหรอ
ใจเย็นใจเย็นกูปิดตัวชุบอยู่
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ใจเย็นอย่าอย่าเหวี่ยงมั่วเพื่อน
จะเวียงใจเย็น
กูมั่วไหมล่ะสักไม้มึงดูดิเนี่ย
ตัวเหลืองตัวนั้นกูชุบแล้วกูชุบแล้ว cancel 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 cancel
ยกโฟมมาหน่อย
เออเอาแครอทมาเก็บด้วยดิ
ยกโฟมมาหน่อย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 
ไปเล่นกลับไปเล่นกลับไปเล่นตัวกลางกลับไปเล่นตัวกลางกลับไปเล่นตัวกลางมึงปิดตัวนี้ได้ปิดตัวนี้ได้ปิดตัวนี้ได้เออปิดตัวนี้ได้กลับไปเล่นตัวกลาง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 เล่น อืม แข็งตัวเชื่อเนี่ย แข็งจังอะ
ตายหมดแล้ว
ไปไหนไปไหนมึงไปไหน
มึงไม่เห็นเหรอมึงพี่เสียเหรอ
มึงไปไหนมึงไปไหน
มึงไม่เห็นเหรอเพื่อนมึงตาย ไอ้น้องเพื่อนมึงตายหมดแล้วโอ้ยเหี้ยละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ตีไม่ตายวะไอ้เหี้ยเนี่ย
ดิวทำอะไรดิวทำอะไรดิวทำอะไร
หมดแล้วมั้งเนี่ยเพื่อนเรามันเอาศพเขาไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ดี ดีจัด
พี่หนูได้ยินนะ
ไม่ไม่ครับการชุบเพื่อนคือการดีครับดี
ทำเหี้ยอะไรสัตว์โคตรกากเลยกูบอกเลยนะฝีมืออย่างมึงนี่โคตรกากไอ้เหี้ยแนวแบบต่ำเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ก็โง่
เดี๋ยวพี่ว่าพี่พี่ว่าพี่จะไปแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยแต่ว่าแบบ
ขอบคุณมากครับพี่
สนุกสนุกน้องแต่ว่าไม่ชินเลยอ่ะน้องสคริปต์แม่งคนละอย่างอ่ะ
พี่เข้าใจ
ที่นั่นเลยนะ
ไม่ชินพี่ชายใช่
ไม่เคยพูดหรอวะไม่เคยพูดหรอ
รอบรอบรอบหน้ารอบหน้าแก้แก้ที่นั่นเลยเดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยวผมไปที่นั่นได้พี่ได้รอบหน้า
ไม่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยแก๊งแก๊งแก๊งเองเนี่ยเป็นกิจกรรมเหมือนกันอ่ะว่าง
ๆได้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 
วันไหนก็ได้ว่างๆช่วงกลางเดือนก็ได้เออ อยากอยากให้ลองมันคนละอย่างเลยที่นี่แม่งตีตีแบบคนละอย่างกันเลยคนละทาง
สคริปต์มันไม่เหมือนกันเข้าใจ
ใช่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  มันเลยไฟแบบไดมอนด์เฮดสเปซสปะมากเลยอ่ะซุนมากเลย
ใช่พี่ได้
เดี๋ยว
ไม่มีปัญหาเลยครับพี่ก็
เอาว่าคราวหน้าเดี๋ยวไว้ไปสนุกกันที่นั่นนะเอา เค โอ ดี ไปแบบว่าเล่นกิจกรรมเหมือนกันแลกกันแลกกันคนละแมตช์คนละวันคนละวัน
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ชมไปก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกคือกว่าจะปิดไฟได้เนี่ย นานนะครับเล่นกันแบบโหปวดนิ้วอะนะฮะ คือ เค โอ ดี เขาก็เล่น กักศพได้ดีแล้วก็ทะลุหลังบ้านได้ดีแต่ทีนี้พอไดมอนด์เฮดเริ่มที่จะจับทางได้ นะครับแล้วก็ใช้วิธีการเล่นแบบทะลุเลยนะฮะทะลุคือไม่กักศพละคือทะลุไปหลังบ้านเลยเพราะรู้แล้วว่า เค โอ ดี จะกักศพเนี่ยก็ทะลุเข้าไปแล้วก็ไปรีคือช่วงแรกๆเนี่ยไดมอนด์เฮดปั่นป่วนนะพอหลังๆมาก็เริ่มเริ่มจะใช้แผนนี้แล้วก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็เอาชนะไปได้แบบสูสีสูสีเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับในคลิปหน้าถ้ามี story เมืองไหนสนุกๆเดี๋ยวจะมาพูดถึงกันนะครับสวัสดีครับ